สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ รายการ TGTONG minecraft TV นะฮะ ต่อภาษานะ อยู่ที่เดิมครับเซิร์ฟมันนี่นะ เราจะไปเล่นต่อกันเลย ผมค่อนข้างยากนะ ถึงผมจะเคยเล่นผ่านนะ แต่ต้องเล่น5รอบขึ้น5รอบขึ้นนะ ถึงจะผ่าน บางครั้งผมเล่น3รอบ ผมก็ผ่าน แต่ไม่รู้ ผมจะเล่นกี่รอบครั้งนี้ นะ โอ้โห พูดเพลิน จนพันมาถึงนี่นะ รู้สึกว่าภาษา จะนิดเดียว เย็ดแค่ ผ่านแล้ว โอ้โห โอ้ ไงเล่า นะ ฮะ โอ้ยกว่าจะผ่าน รู้ไหมเมื่อกี้ผมไม่ทำ อะไร ผมต้องเริ่มเล่นใหม่ จากที่เดิมหมุนน้ำ เพราะ ผมเผลอจมน้ำตาย <laughs> ผมปิดเกมไว้ แล้วผมก็อยู่ในน้ำนะพอเปิดเกมอีกที ผมก็ตายไปแล้วนะเลยต้องเริ่มเล่นมาหมดเลย <sighs> นะฮะเท่านี้ ขอไปก่อนนะฮะบ๊ายบาย goodbye บ๊ายบาย.